ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา โรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2516 โดยมีนายเดาะเดนลีเมาะเป็นผู้มอบที่ดินจำนวน 4 ไร่ ให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี เพื่อสร้างเป็นโรงเรียนให้กับเด็กๆในชุมชนแห่งนี้ ประสานสามัคคีวิทยา เป็นชื่อที่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมใจกันตั้งขึ้น เพื่อแสดงถึงความรัก ความสามัคคี ของคนในชุมชน ร่วมกันพัฒนาจัดการศึกษาให้ลูกหลานในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง ได้มีสถานที่อบรมบ่มนิสัย หล่อหลอมความรู้ ให้กับเด็กๆ ได้เป็นคนดี สามารถอยู่ในสังคม ได้อย่างมีความสุข และนำความรู้ไปพัฒนาประเทศ ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต โรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 370 คน ได้แก่ นักเรียนชั้นปฐมวัยจำนวน 79 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาจำนวน 291 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทั้งสิ้น 22 คน ได้แก่ ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 13 คน ครูอัตราจ้างสพฐ 1 คน ครูอัตราจ้างอบจ. 4 คน ครูภาษาต่างประเทศ 1 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน และครูธุรการ 1 คน ภายใต้การบริหารงานของนายเทิดศักดิ์สุวรรณรงค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา ได้กำหนดนโยบาย 6 เป้าหมาย ในการบริหารจัดการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 ดังนี้ 1. นักเรียนระดับปฐมวัย อ่านไม่น้อยกว่าวันละ 10 นาที นักเรียนชั้นป.1 อ่านออกเขียนได้ นักเรียนชั้นป.2 ถึงชั้นป.6 อ่านคล่องเขียนคล่อง 2. ยกระดับผลสัมฤทธิ์ RT NT O-NET ให้สูงขึ้น 3. เสริมสร้างลักษณะนิสัยของนักเรียนที่ดี ออกสู่สังคมตามคำปฏิญาณของลูกเสือ กฎของลูกเสือ และค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ 4. สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง 5. สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 6. ยกระดับภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ วิสัยทัศน์โรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา ความรู้คู่คุณธรรม ผู้นำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผู้นำกีฬา ส่งเสริมสติปัญญาด้วยนิสัยรักการอ่าน พัฒนาสิ่งแวดล้อม พร้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่วัฒนธรรมสองศาสนา อัตลักษณ์โรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา สามัคคี ปรองดอง สองศาสนา ร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เอกลักษณ์โรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา ยิ้มง่าย ไหว้งาม นามประสานสามัคคีวิทยา สีประจำโรงเรียน แสดขาว ดังคำขวัญที่ว่า ประสานสามัคคี โรงเรียนดี มีคุณภาพ